นี่อืม อืม
แซ่บ ดีมาก
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะมาพบกับเราสองคนนะคะพี่โอน้องเหน่งตะลุยกิน
สวัสดีครับผม อ่าครับ ครับผม
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกค่ะทุกคน
อ่าใช่ครับเรายังไม่ได้กลับ
นะ ยังไม่ได้กลับ
ใช่
เหมือนเรามากันหลายวันเลยเนาะ
ใช่
แต่จริงๆเรามาแค่สองวันหนึ่งคืนค่ะทุกคน
อ่าครับ
แต่ว่าเรานี่ก็แบบไปตะลุยกินเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
วันนี้ก่อนกลับเหน่งอะอยากจะกินส้มตำมากๆส้มตำแบบพูดแล้วก็แบบอืมอยากจะกินอ่ะ
อืม ส้มตำอีกแล้วเหรอ
ส้มตำอีกแล้วเหน่งสามารถกินได้ทุกวันค่ะ
กินได้ทุกวันค่ะ
ใครเป็นเหมือนเหน่งไหมคะ
คือเป็นคนที่ชอบส้มตำมะอ๋อ
เหน่งกินได้ทุกวัน วันละสามมื้อเหน่งก็กินได้ค่ะทุกคนนะคะ
อ่าครับ
วันนี้นะคะเหน่งกับพี่โอจะพาทุกคนไปกินส้มตำร้านแซ่บๆไก่ย่างนัวนัว
อืม ครับ ครับ อืมแล้วไปเอาจากไหนมาเนี่ยร้านเนี้ย
<laughs> พอดีมีน้องแนะนำมา
อ๋อเหรอ่
ใช เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่า
อืม
ร้านที่เหน่งจะพาไปหรือว่าร้านที่น้องเขาแนะนำมาเนี่ย
ครับ
มันน่ากินแค่ไหนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งก่อนค่ะ
อ่า กดเลยนะฮะกดติดตาม
ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ไปกันเลยครับผม
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำไก่ย่างจามจุรีค่ะทุกคน จะบอกว่าคนเยอะนะ คือน่าจะเด็ดแหละคิดว่านะ
อืม
แต่บอกว่าส้มตำเขาว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ มีแบบ มีประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบตำได้อะคือจะให้บอกทั้งหมดก็คือ ไม่ไหวนะคะ ก็คือมีแบบทุกตำดีกว่า มีเกือบทุกตำที่ทุกคนอยากจะกิน
ตำอะไรสั่งได้
ใช่นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกไก่ย่าง ไก่ย่างของเขาก็น่าจะเด็ดเหมือนกันนะ เพราะว่าชื่อร้านของเขาคือส้มตำไก่ย่างจามจุรีนะคะ ก็จะมีพวกไก่ย่างนะ อ่า หรือจะเป็นพวกน้ำตก พวกลาบนะคะ หรือจะเป็นยำนะ มีเป็นแบบเบสิกพื้นฐานอาหารอีสานแหละนะวันนี้นะคะ
Okay.
เราก็สั่งไปสามตำเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งแบบชอบกินส้มตำมาก
ชอบกินส้มตำมาก
สามารถกินได้กี่ครกก็ได้ กินทุกวันก็ได้ วันละสามมื้อก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอส้มตำกันดีกว่าค่ะ อาหารที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็มาแล้วค่ะทุกคน น่าทานมาก หอมมาก จะบอกว่าหอมมากนะคะ เมนูที่เหน่งกับพี่โอสั่งวันนี้นะคะ มีนี่เลยไก่ย่าง อันนี้ คู่ละสามสิบบาท ก็คือจานนี้สามสิบนะ ถัดมาเป็นไส้ย่างนะคะ ไส้ย่าง เขาก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วให้ด้วย แล้วอีกอันนึงเนี่ย อันนี้ที่พี่โออยากลองก็คือนั่นจะเป็น ยำเครื่องในหมูใช่ไหม ยำเครื่องในหมูนะคะ ช่วงนี้หมูแพงด้วยนะ แล้วก็ส้มตำอย่างสั่งเป็นตำป่า ตำป่ากับ ตำปลากรอบ ตอนแรกเข้าใจคิดผิดคิดว่าตำปลากรอบเป็นตำปลาร้า ปกติหนึ่งก็คือปลาร้าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนนะคะ กลิ่นปลาร้าหอมมาก ขอชิมอันแรกเลยไก่ย่าง จะบอกว่าแบบนั่งรออาหารนะ คนก็แบบเดินเข้าร้านตลอดเลย คนเต็มร้านเลย อืม อืม เขาหมักดีมากทุกคน เนื้อไก่แบบ หอมอร่อย มีความหวานนิดนึง ดี หมักดีมากจริง อืม ไก่เขาอร่อยมาก คือหมักดีมากทุกคนแบบอร่อยอ่ะ มันจะไม่แห้งมากอะ มันจะมีความแบบฉ่ำๆนิดนึง แล้วก็มีความหวาน
Okay.
เนาะ
นี่ไปเอาอีกก้อนหนึ่ง
อืม ถัดมาไส้ย่าง นะ อันนี้ก็น่ากินทุกคน น้ำจิ้มเขาแบบ ทำมา อืม อืม ไส้ย่างดีอ่ะ อร่อย เขาแบบ มันมีความหวานนิดนึง อร่อยมากทุกคน ไส้ย่างดี อืม
ส้มตำมันเลย
ขอชิมส้มตำเลย ไม่รอช้า ยังรู้สึกว่าน้ำปลาร้าเขาไม่เยอะมากพอนะคะ อืม อร่อยอยู่ แต่ยังรู้สึกว่า ยังไม่ถึงหนึ่งอ่ะ หมายถึงว่าหนึ่งชอบน้ำปลาร้าเยอะๆ แบบเต็มๆ นะ
แล้วรวมๆอร่อยไหม
แต่โดยรวมอร่อย ตอนนี้ก็คืออะไรก็ได้ ต่อมา ตำปลากรอบค่ะ ประกอบอร่อย แต่ว่า คือหนึ่งอ่ะเข้าใจว่า ตำประกอบคือปลาร้า แต่ว่ามันเป็นตำไทยใส่ประกอบ ก็ถ้าใครอ่ะอยากจะกินเป็นแบบปลาร้าประกอบนะ ให้เขียนวงเล็บไปด้วยว่าเป็นปลาร้า อันนี้หนึ่งก็ไม่รู้เนาะ มันก็ออกมาเป็นตำไทยใส่ประกอบนั่นเอง อีกเมนูนึงที่ ห้ามพลาดนั่นก็คือตำถั่ว ตำถั่วสามชั้น เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรตำถั่วหมูกรอบเหรอ
หมูกรอบ
ตำถั่วหมูกรอบค่ะ นี่อือหือ อืม อันนี้ดีมากทุกคน ตำถั่วหมูกรอบชนะเลิศ
ขอมีส่วนร่วมนิดนึงนะฮะเหลือทั้งเมนูก็ยังดีนี่นะครับยำเครื่องในหมู คือช่วงนี้หมูแพงครับคืออย่างเรามันต้องกินของแบบแพงๆไว้ก่อนเนี่ยสุดยอด นี่ ก็คล้ายๆหน้าตาก็คล้ายๆเหมือนน้ำตกพวกน้ำตกหมูนะฮะที่มีการใส่ข้าวคั่วแต่อันนี้เป็นเครื่องในหมูนะครับ ของแพงของแพงของแพง นี่เอาเลยครับคำโตๆ อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ย อืมดี ดีมาก คือรสชาติคล้ายๆแบบน้ำตกน้ำตกหมู แต่พอใช้ข้างในมันมันได้อีก feel น่ะแบบ หนึบๆมันสู้ฟัน ขออีกที จัดไป อื้อหือ สุดยอด อีกอันนึง เขาบอกว่าร้านเขาเด็ดเขาเด็ดเรื่องไก่ย่าง มามาดูนี่ นี่เลย ลองคำโตๆดูนะนี่ อืม อืมก็เด็ดนะเด็ดจริง อร่อยใช้ได้ แนะนำครับ ใครที่มาแถวนครนายก แล้วหาร้านส้มตำที่แบบอร่อยอร่อยร้านเนี้ยแนะนำ พี่โอ confirm เดี๋ยวให้น้องเหน่ง confirm อีกรอบ อืม แซ่บ
สดชื่นมาก คือแบบ ได้พลังของส้มตำเข้าไป น้ำปลาร้าเข้าไปรู้สึกสดชื่น นะคะ เมื่อกี้ยังง่วงๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ ขอจัดการบนโต๊ะก่อนนะคะทุกคน จะบอกว่ามื้อเนี้ยแซ่บมากคน
อืม ใช่ครับ
นะคือทริปนครนายกอ่ะสองวันนะจะบอกว่าคุ้มมาก
อิ่ม <chuckles>
ใช่อร่อยทุกร้านเราไปกินร้านไหนก็คืออร่อยทุกร้านเลย
อืม แต่ที่จริงอะ <coughs> เอฟ ซี บางคนเขาอาจจะถามว่า เฮ้ย ทำไมพี่โอกับน้องเหน่ง
อร่อยทุกอย่างเลย
ไปกินที่ไหนก็ อร่อย อา นี่ก็อร่อย ร้านนี้ก็อร่อย ที่จริงอะไม่ใช่ครับ พอเวลาที่เราจะมารีวิวร้านไหนสักร้านหนึ่งอะเนาะ เราก็ทำการบ้านมาระดับหนึ่งแหละ เออ เราก็ research หาข้อมูลว่า เฮ้ย คนรีวิวเป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ย อืม ไม่ใช่ว่าเราสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะครับ ผิดคอนเซปต์ ถ้าร้านมันไม่อร่อย เราก็คือบอกว่าไม่อร่อยนะครับ
ถ้าร้านไหนไม่อร่อยเราก็คือไม่โพสต์นะคะทุกคน
แต่ทุก อา ใช่ครับ
จริง
เราจะแนะนำ
เรา
เอฟ ซี เราแต่ร้านที่อร่อย ๆ และร้านที่เด็ดเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวกลับกรุงเทพกันก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปของนครนายกของเรานะคะอย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเรานะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่สวยๆนะคะของกินอร่อยๆหรือถ้าใครมีร้านแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืม ครับผม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ อืมครับผม บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ